โอ้ยแรงแรงแรง What the fuck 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 on the money โอเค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 เฮ้ยมามา นายมิตรชัยไหมนาย ผมจะโชว์พลังแห่งปืนพกเอ้าลูกกระสุนหมดชิบหายแล้วโอ้โอ้โอ้ จับหมากินครับเนื้อหมาอร่อยขอบคุณครับผมขอบคุณมากฮะอะไรวะเนี่ยนี่กูไลฟ์นี่กูทำอะไร ชนแม่งเลยเออดูดู โอ้โหแล้วไม่มีรถเว้ย อ๋อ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 โอ้โอ้เจ็บนะครับเออหาทางออกไม่เจอครับเอ่อทางนี้อ่าฮะ เทคดาวไงไอ้ควายกูก็รูทมาสิครับ ไหนมามามา โอ้ อ่าอยู่ไหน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 มามา มีมีประชิดประชิดหนึ่ง โง่จริง เฮ้ย รอดได้ไงวะ What the fuck